สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม เช้านี้พาพี่น้องมาหาเลาะเบิง บ่วงหนูนะครับผมใส่ไว้ นี่ครับผมน้ำคันหน้า นี่ครับผมหน้าซุ่มๆนี่ ใส่ไว้ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นยังไงเนาะใส่ไว้เห็นคลองมัน งามๆอยู่ก็เลยจัดไว้นะ จัดไว้เลาะนี่ เบิ่งกันครับผมว่าสิมีแต้มมีโตบ่พี่น้อง หาหนูกะ มันบ่ค่อยหลายนะครับพ่อมองพ่อคล้องก็สิอยู่แต่ เลาะๆนี่ละแวกนี่ละ มัน <laughs> ใส่เฮาเฮา อยากกินเฮาก็จะมาหาเลาะใส่เนาะครับพี่น้องช่วงนี้ก็หาหนูให้พี่น้องเบิ่งมันเป็นฤดูกาลของมันนะหนูมันมันไปครับผม ไปเลาะไปเบิ่งนำกันครับผมว่า สิมีแต้มมีโตบ่ครับ ลุยกันครับ ถึงว่าวตะนูพี่น้อง ดื้อดึงดื้อดึงดื้อดึง มีหลายอยู่ด้วยครับ นี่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  นี่ครับอันหนึ่ง สีส้มนี่ ดื้อดึงดื้อดึงอยู่นี่ คุณครับอยู่คุณมีอีก นี่ นี่ครับผม ปื้อดึงปื้อดึงลายธงชาตินะครับเนี่ย เสียงดีแต่ไหน นี่เขียวเขียวอีส้มอีส้ม ส้ม น้ำเงินอีน้ำเงิน อืมคว้างมันน่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ แต่ว่าคือบ่เห็นล่ะ <laughs> โอ้บ่วงผมหาบ่เห็นอีกแล้ว นี่นะครับผมขวดไว้นี่เด้ โอ้ยไปทางไหน นี่นะครับนี่นะผมใส่ไว้นี่ ใส่ไว้นี่นะ คือบ่เห็นเนาะ เนี่ยถือหนูสิคอกคักคอกคักอยู่เด้พี่น้อง อืมบ่มี เดี๋ยวเพิ่งหลังต่อไป เป็นหยังมันยองเล่นบ่หมาบ่พี่น้องเดี๋ยวมองนี่ก็มุน นี่นะครับผม นี่คว้างมันเนี่ยไปเนี่ย นี่ครับผมคว้าง นี่ หนูผมไปใส่นะ นี่เนี่ยผมขอดไว้นี่พี่น้องเห็นหมด สองหลังเลยเด้อยู่นี่ เอ้า ไม่ยังเอาไปเนาะนี่เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย จังใดล่ะพี่น้อง <laughs> ทางนี้ยัง นี่บ่ ทางนี้ยังอยู่ครับเนี่ย ใส่ไม้ก่อน มีแนวมาตำ จักแม่นหยังได้มาตำ เสียสองหลังครับบ่วงผม บ่วงเสียสองหลัง หลังนี้กันยั่งนะครับ ใส่ไว้นี่ยังคือเก่า เนี่ยฟองมันงามอยู่เลยพี่น้อง เห็นบ่ครับฟองมันงามเลย นี่นะ ใส่ไว้งาม ร้อยครับ งูหน่อยบ่พี่น้องจะต่ำ <coughs> ต่ำไปแปลกๆ ใส่ไปทางลงนะ พี่น้องเฮีย ห้อง ห้างมัน อืมขวด เฮ้ย โอ้ยสวยครับสวย สวยแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ตัวสวยครับตัวสวย งามๆเลยครับตัวนี้ แต้มสวยๆมาอีกแล้ว งามครับ สองหลัง หลังนี้ <laughs> หลังนี้ก็มุนเงื่อน โอ้นี่ครับ ห้อยมันมาเรียนเหรียญมาขึ้นเลยนี่ มาหาขวดอยู่นี่ ตัวที่ถือนี่ แมนบัว เนี่ยนะ โอ้ โอ้ยเลียน เอ๊ะเป็นเลียนไปใส่เนาะพี่น้อง ห้อยเลียนเป็น ครั้งหนึ่งผมใส่ไว้นี่ มองนี่มองนี่บ่ บ่เลียนครับบ่ผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหลังอยู่หันมาใส่นี่ จัดมองนี่ก่อนพี่น้องมันเลียนนี่ เป็นเปลี่ยนนี่แหละ อืม เลียนนี่จัดไว้นี่เลย นี่พี่น้องเบิ่งทางเพิ่น แสดงว่ามีหลายตัวอยู่เด้อพี่น้อง ทางเพิ่นนะ มันมาดักไว้นี่ ดักไว้นี่ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา หนูงามๆเลยนะครับผมตัวหนึ่ง รุ่นนี้กำลังกำลังเสียบเลยพี่น้องกำลังงามเลย บ่หน่อยบ่ใหญ่พอดีเลย นี่ อ้วนตุ๊บเลย หนูกำลังกำลังหนุ่มหนูกำลังหนุ่มมันสิเสียบ เสียบมันสิกินง่ายนะครับผมมันดีนำ กันเลยครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะผมมาดักไว้น้ำขั้นนี่ผมเห็นมัน มันมีคว้างนะครับผมคว้างไม่ไหม้ ก็เลย มาจัดแต่ว่ามันมีห้อยคนใส่ไปเนี่ยแหละครับ คนใส่ไปแล้วอาจจะใส่ตั้งแต่แบบหัวปีพุ่นละบาดที่นี่พบเกี่ยวเขาออกมันมาใหม่นะครับผม มันมาอยู่ใหม่ ครับก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ